Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่กับคลิปสอนเล่นทุกตัวละครนะครับ วันนี้เนี่ยผมกลับมากับตัวละครที่มีชื่อว่า Caveira นะครับ ซึ่งเป็นฝั่ง Defender นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า Caveira เนี่ยเขามี skill หรือว่า ปืนอะไรกันบ้างนะครับ ก็เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผมอ่ะ gadget ของ Caveira เนี่ยมันก็คือ skill นะครับของ Caveira จะเป็น skill นะครับก็คือ skill Silent Step นะครับหรือว่าการทำให้คุณเนี่ยเดินแล้วเบาลงนะครับแล้วก็ทำให้วิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับก็ ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ทำให้การยิงของคุณเนี่ยมัน หรือเปล่าวะไม่ดิไม่ไม่ไม่การยิงเนี่ยปกติแต่ว่ามันทำให้ตัวละครคุณเนี่ยเงียบแล้วก็เงียบมากๆนะมันแทบจะไม่ได้ยินรอยเท้าเสียงเท้าเลยนะแล้วก็ สามารถทำให้การหลบการตามหารอยเท้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Jackal ตัวเดียวนั่นแหละก็ เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่า Caveira เนี่ยมันเป็นยังไงครับอ๋ออย่างคือ Caveira มี skill ที่สามารถ เค้นข้อความเอ้ยไม่ใช่ความลับของศัตรูได้นะครับหรือว่าการ interrogate นะครับก็คือการที่ เราทำการปาดศัตรูตัวอะไรเอ่อตัวอะไรก็ได้ที่ล้มนะครับแล้วก็ เอ่อมันจะทำการเปิดเผยข้อมูลตัวละครอีกสี่ตัวทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะอยู่ตรงมุมไหนของ ของ map นะไม่ว่าจะเป็น ศัตรูทุกตัวนะครับก็เหมือนกับ hack map นั่นแหละประมาณนี้นะเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าเป็นไงก็ไปดูกัน ขอบคุณที่โทรหากู Thanks for calling me เอ้ยได้ Caveira แล้ววะเจอกัน
Last chance.
อืมเดี๋ยวกระบี่เข้าฝั่งนู้น
You can run, but you can't hide.
อย่างเดินไปเลยเดี๋ยวกูอ้อมไปอีกฝั่งให้ด็อกเคไหนวะ
จบกลับมา
อยู่ตรงมึงไง
ก็เราเปลี่ยนจัดกันตอนไหนวะเนี่ย
<laughs>
ว่าตุ๊กตาน็อกคนมันโยกโยก
เฮ้ย เชี่ยมาด้วยความเร็วแสงไอสัตว์ดูดิ
เนี่ยวิ่งโคตรไว
อ้าวมาในส่วนของปืนนะครับ Caveira เนี่ยจะมีปืนหลักสองปืนนะครับซึ่งปืนแรกเนี่ยจะเป็น เอ็ม สิบสอง นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ปืนหลักเท่าไหร่นะครับก็อันนี้จริงๆนะคนเล่น Caveira ทั่วไปส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้ามันไม่หยิบใช้ก็ไม่หยิบใช้เลยอย่างผมก็ไม่หยิบใช้นะมันไม่ค่อยใช้อ่ะ <laughs> อย่าง เอ็ม สิบสอง เนี่ยเป็นเอ่อเก้ามม submachine gun นะปืน ค่อนข้างจะเสถียรนะยิงก็โอเคนะครับแต่ว่าผมฟุตจะน้อยหน่อยนะมันไม่ค่อยได้ใช้นะจริงๆยิงเดียวจริง
ขวาได้ไม่มีคนไม่มีคนเอ้า
อ้าวต่อไปเป็นปืน SPAS สิบห้านะปืน semi-auto shotgun นะปืนนี้เอ่อ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับเว้นแต่ว่าจะฉุกเฉินจริงๆนะครับอย่างเช่นแบบการทำให้มันล้มหรือว่ามันมีหลายตัวนะครับก็ อ่าส่วนใหญ่ผมไม่ใช้เปิด hatch เปิดห้องเปิดทางเดินนะครับก็ผมไม่ค่อยมีฟุตนะถ้ามันน้อยก็ขอโทษด้วยนะครับ
Where are they? Very challenging.
อ้าวต่อไปเป็นปืนพกนะ ปืนเอ่อลุยสันใช่ไหมใช่ คือปืนลุยสันนะ เป็นปืนกระบอกเดียวนะในเกมที่ค่อนข้างจะยิงแรงนะครับ ก็เอ่อไม่เชิงแรงแต่ว่าถ้าใช้ Silent Step เนี่ยจะยิงแล้วมันจะสามารถทำให้เกิดการ ล้มได้ไวขึ้นนะ เพราะว่ามันมีไอ้นี่แหละ เห็นตรงนี้ไหมปากกระบอกปืนเนี่ยมันคือ suppressor ที่ผมไม่รู้ว่าติดแล้วทำไมถึงยิงแรงขึ้นนะครับ ก็ ใช้ง่ายนะปืนนี้แล้วก็ ยิงระยะไกลได้ดีนะ ผมชอบอ่ะต่อไปเป็น gadget ของ Caveira ที่สามก็จะเป็นอ่า Impact Grenade นะครับ แล้วก็จะเป็น Proximity Alarm นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น Observation Blocker นะครับ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยผมใช้แค่ Impact นะ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้ใช้อะไร <laughs> อ่าโดยรวม Caveira เนี่ยก็จะเล่นเป็นตัว roam เลยนะครับ ในเฝ้า site เนี่ยไม่ค่อยจะเล่นนะ ผมไม่ค่อยเห็นคนเฝ้า site เท่าไหร่นะ ก็พยายามไปหาจุดที่ศัตรูจะเข้านะ ไม่ว่าจะเป็นจุดจุดบอดของ map นะครับ หรือว่าคุณจะไปดักตรงไหนก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปดักห้องที่มันไกลๆมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกแบบ เอ่อมันจะมีผู้เล่นสักผู้เล่นหนึ่งแหละที่มันชอบเข้าแบบไกลๆแล้วก็เงียบๆนะครับ อย่างแบบกลัวแบบว่าเจอคนเยอะๆเงี้ยเขาก็จะแบบไปเข้าทางอื่นแต่ก็โดนสวนได้นะ โดยที่ Caveira เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ก็ไปลองเล่นกันได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครถัดไปต่อจาก Caveira นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมอ่ะตัวละครถัดไปเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าฮิบาน่านะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในตอนหน้านะว่าฮิบาน่าเนี่ยเขาจะเล่นอย่างไรหรือว่า gadget เขาเนี่ยจะเทพขนาดไหนก็ รอรับชมได้ในตอนหน้าเลยได้เลยครับผม อ่ะสำหรับ Caveira เนี่ยผมก็แนะนำอะไรไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะเว้นแต่ว่าจะไว้เล่นแบบเอ่อแก้เบื่อนะครับก็นานๆทีเล่นนะ ผมแนะนำว่า Caveira เนี่ยถ้าเริ่มเกมมาเนี่ยไปหาที่แอบดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดที่ไกลที่สุดหรือว่าจุดบนหรือว่าจุดล่างสุดอย่างเช่นแบบ ถ้าห้องมันเอาด่านมันมีสามชั้นเนี่ย ก็เลือกเอานะว่าจะไปชั้นสามหรือว่าชั้นหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่คุณจะเล่นนะหรือว่าเอาใกล้ๆห้องก็ได้นะแต่ว่าระวังพวกตัวแบบโล่หน่อยก็ดีนะหรือว่าพวกแบบตัวไล่ล่าเดี๋ยวผมจะ มาทำให้ดูนะว่าตัวไล่ล่าเนี่ยมันมีตัวอะไรกันบ้างก็ รอติดตามชมได้อะไรก็แล้วกัน อ่ะโดยรวมคลิป Caveira วันนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัว roam ที่ค่อนข้างจะเทพนะครับก็ ก่อนรับชมคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในตอนหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย